ปี้ ถามแต่แต่เตอะถึงวันนี่มาหาผมถึงวันถึงวันเนี่ยปี้มันใกล้ผมเหมือนกันครับ
พี่มาใกล้ ป้อหลวงเหรอใกล้พี่ก็อ๋อพี่มาหา
ผมถามปี้เจนคือปี้มาถามผม
อ๋อพี่ป้อหลวงต้องตอบพี่ก่อนป้อหลวงใกล้ก็พี่มาหาป้อหลวงถึงวัน
ผมกับบักก้ายครับ
อ๋อป้อหลวงก็มาใกล้อี
ครับ
อืม กาแฟลำ
ลำครับ กาแฟเทพเสด็จก่อนนะ
อืม
ปลูกในที่สูง
เทพเสด็จนี่คือ
อำเภอเอออำเภอวะตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ด จะอยู่บนดอยป่ะครับเลยโป่งกลุ่มไปแหม
ทำไมเปิ้ลต้องฮ้องว่าเทพเสด็จอ่ะ
เอ๊ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก่อนนี่ อ่าชื่อตำบลเปิ้นได้มาเพราะหยังพระเทพเสด็จก็
น่าจะพระเทพเสด็จนะเนาะเนาะคิดว่า
ก็ว่า อ่า ก็ว่าเทพเทวดาเสด็จลงมาจุติ
อืมเจ้านายอะกะพระ
<laughs> เนาะครับ
พระเทพเสด็จมา
น่าจะมีส่วนครับ
วันนี้พี่เหมือนพี่ลืมอย่างกับบอกหัวพ่อหลวงแต่วันนี้หวานค่ำเหมือนลืมอย่างไปอย่างสักอย่างนะเนี่ย
แล้วปี้หมูว่าปี้ลืมเนี่ยนี่
บอกหูนะลืมหัวใจนี่
บัดเดี๋ยวมาตัวแห่งหัวใจอีก
มาต้นหัวใจเอามาเลยมาคืนพี่เลยหัวใจอ่ะ
นี่ครับ
อืม
ปี้ลืมอันนี้
เออก็ว่าโยมาได้ใส่กิฟเลยวันนี้วันข้ามอ่ะ
หัวใจปี้อยู่ในนี้ ดอกโอ้ ถึงหมดถึงหมดอยู่ในหมด
ก็ว่าลืมนึกว่าลืมหัวใจไว้ที่บ้านพ่อหลวงเอ๊ะ
ผมเก็บไว้ในรถเดี๋ยวเนอะมันแปลกเนาะปีวันนี้นะ
เดี๋ยวพี่ติดกิฟดีกว่าเดี๋ยวส่องดูก่อน มันจะดูต่างวะนี่ งามก่อน งามอยู่เนาะ
อ่ะที่เป็นโบเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมติดให้
อ๋อพ่อหลวงจะติดให้พี่กะ
ครับ มันติดยังไงนี่
มันต้องเรียงสีเอานะต้องเรียงสีเอา
นี่อย่างที่มีมุก
มีมุก
ฝังมุก
พ่อหลวงฝังมุกเลยกะ
มุกกิบครับ
เก็บ
เนาะ นี่เพียงมีอยู่นะ
หอยไม่มีไง
แต่มีหมี
นี่ก็มี พี่ว่ามันนักไปก่อน
งามนะครับ
งามของงามอ๋อพี่ว่ามัน พี่ว่าพ่อหลวงพี่ว่ามัน มันนัก มันมันนักไปก่อนเนี่ยต้องตีนักๆอย่าเต็มหัวอย่าอ่าอ่าอ่า
โอ้ อาติ คน คนจะได้จำแต่ว่าไปงานฤดูหนาวเพิ่นยังจำกับกิบเนี่ยเนาะ
เอาวันนี้ผมได้ใส่วันค่ำชดเชยย่ะ
เออชดเชยครับ ย้อนลืมในรถผมนะคะ
พ่อหลวงก็เก็บไว้ให้พี่อย่างดีย่ะพ่อหลวงพี่ว่ามันนักไปด่ะ
เนาะ
พ่อหลวง พ่อหลวงต้อม พี่พี่ว่ามันนักไปด่ะเนี่ย ข้อบะหมี่บะหมี่อันนี้ออกอ่ะ
ชด โอ้ยก็ชดเชยเหรอวันนี้ไม่ได้ใส่วันค่ำ
ติดเข้าไปอ่ะ มันจะมามีห้อมใส่แล้วกับพ่อหลวงเนี่ย หลวงหลวง
กิ๊บมหัศจรรย์
อันนี้มันมหัศจรรย์มันเหมือน ผีบ้าพาย่อยอย่างโมอ๋ออ๋อหนีดหัว พี่ว่ามันนักไปนะป้อหลวง นักไปก่อน
งามแล้วครับ
ป้อหลวง ตะกี้ป้อหลวงถามปี้แต่ปี้โอเดสถามป้อหลวงห้อง ปี้จะถามป้อหลวงว่า เดี๋ยวก่อนเขิน
<laughs>
พี่จะถามป้อหลวงว่า
ว่า
ป้อหลวงต้องตอบตามความจริงนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่กินกาแฟกัน กินกาแฟนี่เหมือนได้ดูดป้อหลวงอ่ะ
<laughs> บะคมนะครับ
อืมบะโคมหวาน หวาน
กาแฟหวาน
หวานป้อหลวงอะหวาน
กาแฟ <laughs> กาแฟครับ
ฮะ พี่จะถามป้อหลวงว่า ป้อหลวงสรุปป้อหลวงเมาเมาปี้โอเดสหรือปี้โอเดสเมาป้อหลวงต้อมหรือเขาเมากันทั้งสองคนหรือเอาคิดไปเองหรือไผ่เมาไผ่
ก็ปี้ยังมาจ้างไว้ยังเหลือ
ฮะ
ปี้ยังมาจ้างไว้ยังเหลือ
พี่มาได้ว่าฮือป้อหลวงเหรอ พี่มาได้ว่าฮือป้อหลวงเลยซ่ากรรมเนี่ยเปิ้นถามเนี่ย
ปี้ยังมาโอ้เก่ง
ฮะ
ปี้ยังมาโอ้เก่ง
เหอะ กระติดกิ๊บไงเขาอู้เก่งอะกา
สรุปเขาจะอู้กันหูเรื่องกันหมดเลยนี่
พี่อุ้มหูเรื่องกะปี้หรือป้อหลวง
<laughs>
เขาอู้เก่งเขาก็อู้ได้เหรอ พี่ว่ามันหนักไปนะป้อหลวง
ชดเชยครับ
ชดเชยอีก
ชดเชย
อืม
นี่จะติ้มให้ผมครับ
ป้อหลวงป้อหลวงหอมฮะเนอะ
<laughs> อาบน้ำอาบน้ำตะกี้เนี่ยครับ
อาบนะ อาบ อาบหรือยัง
ไม่ได้อาบน้ำวันค่ำ
หอมป้อหลวงหอมหอมแล้วนะ
<laughs>
เสื้อก็หอมหอม
เสื้อนี่ไม่ได้ซักสองวัน